เรื่องราวที่สอดแทรกการใช้ชีวิตแบบสมถะ รู้ทันความคิดเหนือคนทั่วไป ปลูกฝังให้เราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ บทที่ 596 เซี่ยวฉางควรก็โมโหจนกัดฟัน ถ้ารู้แต่แรกว่า ไอ้สุนโยฉวนมันร้ายอย่างนี้ กัดตนเองไม่ปล่อยอย่างกับหมา ตนเองก็คงไม่ขึ้นมาแกว่งเท้าหาเสี้ยนหรอก ในตอนที่เซี่ยวฉางควรกำลังเถียงไม่ออก และไม่มีที่ยืนอยู่นั้น รถของท่านหงหาก็มาจอดที่ประตูของเทียนเซี่ยงฟู่ สิ่งแรกที่ทำหลังลงจากรถก็รีบไถ่ถามผู้จัดการร้านที่มาเปิดประตูรถให้ตนเองว่า วันนี้มีคนชื่อเสี่ยวฉางควรมาจองห้องอาหารของเราไหม มีครับ เป็นห้องทองแดงหมายเลข3 ผู้จัดการร้านจะจดจำรายละเอียดของลูกค้าเป็นอย่างดีทุกวัน สามารถจำลูกค้าที่จองห้องอาหารวันนี้ได้เป็นอย่างดี ท่านหงหาพยักหน้าแล้วรีบพูดว่า ไปตามไปห้องทองแดงหมายเลข3กับผม ตอนที่เย่เฉินมางานเลี้ยง อาจารย์เย่บอกกับตนเองว่า เขาบอกว่าพ่อตาของตนเองจะมาทานข้าวที่ร้านของเขาให้ช่วยดูแลด้วย จะให้ฝั่งตรงข้ามลดตัวไปนั่งห้องทองแดงเล็กๆได้อย่างไรกัน ถึงอย่างไรก็ต้องให้ไปนั่งห้องเพชรถึงจะถูก ท่านหงหาก็รีบร้อนมาที่ประตูห้องทองแดงหมายเลข3 เห็นว่าประตูเปิดอยู่ในห้องไม่มีคนอยู่ เขาก็แปลกใจแล้วถามพนักงานผู้หญิงในห้องว่า ถามหน่อยคนที่จองห้องนี้คุณเสี่ยวฉางควรล่ะ พนักงานหญิงก็บอกว่า ท่านหงหาก่อนหน้านี้คุณเสี่ยวฉางควรยังอยู่ แต่เมื่อคู่ถูกแขกคนอื่นๆชวนไปห้องทองคำแล้ว ที่ห้องทองคำหมายเลข2ค่ะ ท่านหงหาก็รีบพูดกับผู้จัดการร้านว่า ไปตามผมมา ในห้องทองคำตอนนี้ ซุนโยชายก็กำลังจ้องมองเสี่ยวฉางควรนิ่งๆ แล้วยังแดกดันต่ออีกว่า เสี่ยวฉางควร คนระดับอย่างคุณ คุณไม่มีแม้กระทั่งสิทธิ์ในการเข้าร่วมสมาคมศิลปะจีน คุณยังจะกล้ามาชิงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการอีกงั้นหรือ เสี่ยวฉางควรก็พูดนิ่ง คุณบอกผมว่าไม่มีระดับงั้นหรือ ผมว่าคุณต่างหากที่ไม่มีระดับ ต่อให้ผมไม่มีระดับ เมื่อก่อนผมเคยได้ของโบราณตามตลาดมาในราคาไม่กี่พัน แล้วเอามาขายได้หลายแสน คุณทำได้ไหมล่ะ สุนโยฉายก็พูดดูถูกว่า โม้ไปเถอะ ถึงอย่างไรก็เป็นปากคุณเอง จะโม้อย่างไรก็โม้ไป คุณจะบอกว่าได้ของโบราณมาราคาไม่กี่พัน แล้วปล่อยขายไปได้หลายสิบล้านก็ได้ แต่ปัญหาคือจะมีใครเชื่อคุณ เสี่ยวฉางควรก็ส่งเสียงไม่พอใจและพูดว่า ถ้าคุณไม่เชื่อก็ไปหาจางเอ๋อเหมาที่ตลาดของโบราณ สินค้าของผมเขาเป็นคนรับซื้อไว้ จางเออเหมางั้นหรือ ซุนโยฉายก็ขมวดคิ้วและพูดว่า ซุนโยฉายเป็นพ่อค้าขี้โกงของตลาดของโบราณ ขี้โกงไม่มีใครเกิน ทั้งตลาดมีเขานั่นแหละที่ร้ายที่สุด เขานะ จะยอมจ่ายเงินเป็นแสนเพื่อซื้อของของคุณ ให้ตายผมก็ไม่เชื่อ เซี่ยวฉางควรก็พูดอย่างดูถูกว่า ไม่เชื่อพรุ่งนี้ก็ไปถามเขาดูเอาเอง เชื่อก็บ้าแล้ว ซุนโยฉายแบะปากพูดว่า ไม่อยากจะเสียเวลาคบค้าสมาคมกับคนกระจอก ไม่สำเนียกดูตัวเองว่าฐานะอะไรสมควรที่จะนั่งกินข้าวกับพวกเราหรือ รีบไปเรียนเล่าให้ทุกคนเสีย เรื่องแค่นี้ถ้าทำไม่ได้ก็ไสหัวไป อย่าอยู่ให้รกตา เซี่ยวฉางควรก็โกรธจนตัวสั่น กำลังอยากจะพูด แต่ด้านหลังมีเสียงดังขึ้น คุณล่ะเป็นตัวอะไรถึงได้กล้าพูดกับคุณเสี่ยวเช่นนี้ เบื่อชีวิตแล้วหรือ บทที่ 597 ทุกคนได้ยินเสียงนั้นก็รีบหันไปมองด้านนอก เห็นท่านหงหาเดินนำผู้จัดการเข้ามาในห้องอาหาร ซุนโยฉายจำท่านหงหาได้ พอเห็นท่านหงหามาก็รีบไปพูดอย่างเคารพว่า ท่านหงหามาได้ไง มาถึงที่นี่ได้ไงครับเนี่ย ใครจะรู้ว่าท่านหงหาจ้องมองเขานิ่งๆแล้วพูดว่า เมื่อคู่ คนที่ด่าคุณเสี่ยวว่าไอ้แกกระจอกคือคุณใช่ไหม ซุนโยฉายก็อึ้ง หมายความว่าไงกัน ท่านหงหารู้จักเสี่ยวฉางควรงั้นหรือ พอคิดถึงจุดนี้เขาก็รีบอธิบายว่า ท่านหงหาคงมีอะไรเข้าใจผิดกัน ผมกับเสี่ยวฉางควรต่างก็เป็นสมาชิกของสมาคมศิลปะจีน ปกติแล้วก็สนิทกันดี มีแซวเล่นกันบ้างไม่ได้คิดอะไร ท่านหงหาขมวดคิ้ว และมองเสี่ยวฉางควร จากนั้นก็รีบพูดอย่างเคารพว่า คุณเสี่ยวครับ ไม่คิดเลยว่าวันนี้คุณจะให้เกียรติมาที่เทียนเซี่ยงฟู่ ผมดูแลไม่ทั่วถึงต้องขออภัยด้วยครับ พอคนในงานเห็นดังนั้นก็ตะลึงไปตามๆกัน โดยเฉพาะซุนโหยวชายในตอนนี้เขายิ่งเหงื่อตก ไม่อยากจะเชื่อสายตาตนเอง ราชาใต้ดินท่านหงหาผู้มีชื่อเสียงไปทั่วจินหลิง มาพูดจาเคารพให้เกียรติไอ้กระจอกเสี่ยวฉางควรงั้นหรือ มันจะบ้าไปหน่อยละมั้งเนี่ย คนที่ตกใจตอนนี้ไม่ใช่เพียงแค่พวกประธานเผย เสี่ยวฉางควรเองก็อึ้งถามว่า คุณรู้จักผมหรือ ท่านหงหาก็อธิบายอย่างถ่อมตนว่า ที่ขับเฮาหุยหวงครั้งก่อน ตอนที่อาจารย์เย่สั่งให้ผมจัดการกับพันหยวนหมิง สองคนพ่อตาลูกเขยก็ได้มีโอกาสพบกับคุณครับ เสี่ยวฉางควรถามอีกว่า อาจารย์เย่ที่คุณเอ่ยใช่เย่เฉินลูกเขยผมใช่ไหม ท่านหงหาพูดด้วยสีหน้าปกติว่า ใช่ครับ เย่เฉินอาจารย์เย่นั่นแหละครับ เซี่ยวฉางควรก็เข้าใจทั้งหมด เขาเพิ่งคิดได้ คนใหญ่คนโตอย่างท่านหงหาจะมาเคารพให้เกียรติคนไม่มีเงินไม่มีฐานะอย่างตนได้อย่างไร ทั้งหมดเป็นเพราะลูกเขยของตนเองทั้งหมด ดูเหมือนว่าลูกเขยตนเองชอบไปหลอกคนอื่น ดูเหมือนจะมีประโยชน์เข้าบ้าง อย่างน้อยก่อนที่จะถูกเปิดโปง ตนเองยังได้อานิสงส์ไปด้วย ตอนนี้ท่านหงหาก็ชี้ไปยังสุนโยวฉาย แล้วถามเซี่ยวฉางควรว่า คุณเซี่ยวครับ เมื่อคู่ได้ยินคนนี้พูดจาดูถูกคน เดี๋ยวผมจะสั่งสอนให้เอาไหมครับ สุนโยวฉายก็ตกใจจนหน้าซีด แล้วพูดว่า ฉางควร พี่ควร พวกเราก็เป็นสมาชิกของสมาคมเหมือนกัน ล้วนเป็นพี่น้องกัน คุณต้องพูดช่วยผมนะ จะให้ผมพูดช่วยอะไรคุณล่ะ เซี่ยวฉางควรพูดตามเนื้อผ้า คุณพูดเองไปแล้วว่า ผมเป็นไอ้แก่กระจอก สมควรแค่ยกน้ำชามาให้พวกคุณ สมควรพูดช่วยคุณด้วยหรือ ซุนโยวฉายก็พูดด้วยใบหน้าร้องไห้ว่าเฮียพี่ควร พี่ก็อย่ามาถือสาอะไรผมเลย ผมแค่ล้อพี่เล่นเท่านั้นเอง เซี่ยวฉางควรก็หัวเราะ <laughs> อย่าเลย ไอ้แกกระจอกอย่างผมไม่กล้าที่จะเป็นพี่ของคุณหรอก พวกเราสองคนแบ่งแยกเขตแดนกันเลยดีกว่า ซุนโยฉายก็รู้ว่าเซี่ยวฉางควรยังโกรธแค้นตนเอง ในใจก็รู้สึกผิด ถ้ารู้แต่แรกว่าหงหาจะให้เกียรติเขาขนาดนี้ ให้ตายตนเองก็ไม่กล้าไปทำแบบนั้นกับเขา ท่านหงหามองซุนโยฉายและพูดนิ่งๆว่า คุณอยู่ในถิ่นของผมยังกล้าไม่ให้เกียรติคุณเซียว ไม่รู้ว่าคำว่าตายมันสะกดอย่างไรหรือ ซุนโยฉายก็หน้าซีดขาวในทันใด ปากก็สั่นระริกพูดไม่ออก บทที่ 598 หงหาชี้หน้าซุนโยฉาย แล้วสั่งลูกน้องด้านหลังว่า เด็กๆ ลากไอ้นี้ออกไปแล้วกระทืบให้หนัก โดยเฉพาะปากมัน ซัดไปให้หนักซุนโยฉายได้ยินดังนั้น ก็ตกใจจนวิญญาณจะออกจากร่าง แล้วก็รีบเดินคุกเข่าตรงหน้าหงหา พร้อมแหกปากพูดว่า ท่านฮา ผมขอโทษ ผมไม่ทราบว่าเสี่ยวฉางควรเป็นแขกคนสำคัญของคุณ ผมผิดไปแล้ว ผมขออภัยด้วย ให้อภัยผมเถอะ ปล่อยผมไปเถอะ เขาไม่คิดเลยว่าลูกเขยของเสี่ยวฉางควรจะโหดเช่นนี้ แม้กระทั่งราชาใต้ดินแห่งเมืองจิ้นหลิง ก็ยังกลายเป็นหมารับใช้ให้กับเสี่ยวฉางควร ตอนที่เขากำลังจะขอร้องอยู่นั้น ลูกน้องหลายคนของท่านหงหาก็ขึ้นหน้ามา แล้วก็ตบเข้าไปที่บ้องหูของเขา สุนโยวฉายก็ถูกตบจนหน้ามืดตาลาย จากนั้นก็ถูกลูกน้องร่างกำยำหลายคนรุมกระทืบทั้งเนื้อทั้งตัวสะบักสะบอม ท่านหงหามองสุนโยวฉายนิ่งๆแล้วพูดว่า ผมถามหน่อยทำไมต้องกลั่นแกล้งคุณเสี่ยวด้วย สุนโยวฉายเลือดเต็มปากแล้วร้องไห้พูดว่าขอโทษครับท่านฮาผมแค่จะชิงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการของสมาคมศิลปะจีนเท่านั้นเองดังนั้นก็เลยพูดจาไม่คิดปล่อยผมไปเถอะ ท่านหงหาไม่ได้สนใจเขาแต่มองไปยังคนในงานทุกคนแล้วถามว่า พวกคุณใครเป็นคนดูแลสมาคมศิลปะจีน ประธานเผยรีบตอบขึ้นมาว่า ท่านหงหาก็ผมเองเป็นประธานสมาคมศิลปะจีนท่านหงหาพยักหน้าแล้วชี้ไปยังสุนโยวฉายพร้อมพูดว่าผมขอถามคุณไอ้สวะแบบนี้ก็สามารถเข้าสมาคมได้ด้วยหรือคุณเป็นประธานอย่างไรกันยังทำงานได้ไหมเนี่ยถ้าทำไม่ได้ก็รีบสละตำแหน่งออกมาเสีย ประธานเผยก็ตกใจจนสั่น คนกลัวตายอย่างเขาก็พูดออกมาโดยจิตใต้สำนึกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็ผมจะลาออกเลยครับพอถึงตอนนั้นผมจะผลักดันให้เสี่ยวฉางควรนั่งตำแหน่งประธานสมาคมศิลปะจีนแทนเสี่ยวฉางควรได้ยินดังนั้นก็รีบโบกมือปฏิเสธและพูดว่า ไม่ได้นะครับประธานเผยอย่างผมไม่มีคุณสมบัติเป็นประธานสมาคมหรอกได้ตำแหน่งกรรมการผู้จัดการก็ภูมิใจแล้ว ประธานเผยก็รีบพูดว่าในเมื่อท่านหงฮารู้จักคุณเช่นนั้นก็ต้องได้ เสี่ยวฉางควรรีบโบกมือปฏิเสธ ผลสำเร็จของผมยังไม่ถึงขั้นประธานสมาคมรับตำแหน่งนี้ไว้ไม่ไหว ตอนนี้ท่านหงฮาก็มองประธานเผยและพูดว่า ในเมื่อคุณเป็นประธานสมาคมงั้นผมจะให้คำแนะนำคุณหน่อย นิ่งไปท่านหงฮาก็ชี้ไปยังสุนโหยวชายและพูดว่า ก่อนอื่นลบชื่อไอ้คนนี้ออกจากสมาชิกถาวร ประธานเผยตอบว่าแน่นอนครับวันพรุ่งนี้ผมก็จะรีบลบเขาออกทันทีท่านหงอาส่งเสียงอืมแล้วชี้ไปทางเสี่ยวฉางควรพร้อมพูดว่า คุณเสี่ยวมีความสำเร็จทางด้านการเล่นวัตถุโบราณมากในเมื่อเขาถ่อมตัวไม่ยอมเป็นประธานสมาคมเช่นนั้นคุณก็เอาตำแหน่งกรรมการผู้จัดการให้เขาเสียเข้าใจแล้วใช่ไหมประธานเผยก็รีบรับรองว่าครับครับครับผมจะทำตามที่ท่านหาสั่ง พูดไปเขาก็เปลี่ยนสีหน้าและพูดกับสุนโหยวชายว่า สุนโหยวชายผมขอประกาศตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปคุณถูกลบชื่อออกจากสมาชิกสมาคมศิลปะจีนเมืองจินหลิงไม่สามารถเข้าร่วมได้อีกตลอดชีวิตในใจสุนโหยวชายก็สิ้นหวังบอกตามตรง ตัวเขาเองก็ไม่ได้มีความสามารถที่จะแยกแยะของโบราณเท่าไหร่นัก ที่สามารถเข้าร่วมสมาคมศิลปะจีนของเมืองจิ้นหลิงได้ ก็เพราะยัดเงินถึงได้มีโอกาสใส่ชื่อเข้าไปเป็นสมาชิกได้ ปกติเขาก็อาศัยชื่อเสียงว่าเป็นสมาชิกของสมาคมศิลปะจีน ไปทำการหลอกลวงไปทั่ว เดิมคิดว่าถ้าได้นั่งตำแหน่งกรรมการผู้จัดการ ก็จะสามารถหลอกเอาเงินมาได้เพิ่มมากขึ้น แต่ไม่คิดว่า เพราะไปหาเรื่องเซี่ยวฉางควร เลยทำให้ตนเองถูกลบชื่อออกอย่างถาวร แต่ว่าเขาก็ไม่อาจแสดงความไม่พอใจออกมา เพราะรัศมีอันแรงกล้าของท่านหงฮาอยู่ที่นี่ ตนเองไม่อาจจะรับมันได้ไหว ในตอนที่เขากำลังจะยอมรับชะตากรรมนั้น ท่านหงฮาก็มองเขาและพูดนิ่งๆว่า คุณคิดว่าตนเองมีฐานะมีชื่อเสียงงั้นหรือ เดี๋ยวผมจะให้งานที่เหมาะจะให้ได้แสดงฐานะหน้าตาของคุณเป็นอย่างดีให้กับคุณเอง พูดไปท่านหงฮาก็สั่งลูกน้องว่า ลากมันออกไป แล้วหาเล้าหมูที่สกปรกที่สุด จากนั้นก็ให้มันนอนกับแม่หมูสกปรกสกปรกสักอาทิตย์หนึ่ง ภายในอาทิตย์นี้จะกินขี้ปี้นอนก็ให้มันอยู่กับแม่หมู กินอะไรก็ให้มันกินอย่างนั้นแหละ บทที่ 599 ซุนโยวชายก็เปลี่ยนสีหน้า ตกใจจนอวัยวะภายในแทบจะแหลกสลาย ในใจก็ยิ่งสิ้นหวัง ให้ตนเองไปใช้ชีวิตอยู่กับแม่หมู ไปนอนอยู่ในนั้นยังจะให้ตนเองกินอาหารหมูอีกงั้นหรือ ให้ตายเถอะมันน่าขยะแขยงไปหน่อยมั้ง ไม่ต้องพูดถึงว่าเล้าหมูมันสกปรกเพียงใด แค่กลิ่นของแม่หมู ทั้งสาบทั้งเหม็น ถ้าให้ตนเองไปนอนกับมัน แค่คิดก็จะอ้วกแล้ว แล้วอีกอย่างอาหารที่ใช้เลี้ยงหมูเป็นพวกเศษอาหาร เนื่องจากอากาศไม่ถ่ายเท อากาศร้อน ไม่กี่ชั่วโมงก็บูดเน่า ตนเองดูแลร่างกายของตนเองมาหลายปีนี้ จะทนรับมันไหวได้อย่างไรกัน อีกอย่างยังจะต้องใช้ชีวิตกับแม่หมู1 สัปดาห์ เกรงว่าจะไม่ถึงสัปดาห์ ตนเองก็สะอึกอ้วกตายแล้ว พอคิดถึงจุดนี้ เขาก็ยิ่งรีบขอร้องต่อท่านหงฮาว่า ท่านฮา คุณได้โปรดเมตตาด้วยเถอะครับ ปล่อยผมไปเถอะ ผมไม่อยากไปนอนกับแม่หมูที่สกปรกแบบนั้น ผมรับไม่ไหว ท่านหงฮาหัวเราะ <laughs> รับไม่ไหวงั้นเหรอ ก็ได้ งั้นก็เพิ่มเป็น2 สัปดาห์ ซุนโหยวชายก็ร้องไห้ดังลั่นกว่าเดิม ท่านหงฮาพูดเตือนว่า ร้องไห้หรือ ร้องไห้ก็เพิ่มไปอีกสัปดาห์ เซี่ยวฉางควรรู้สึกว่าซุนโหยวชายถูกกระทืบจนไม่มีชิ้นดีแล้ว ไม่จำเป็นต้องให้เขาไปนอนกับแม่หมู1 สัปดาห์อะไรหรอก ก็เลยพูดขึ้นว่า เอาเป็นว่าไม่ต้องไปเล้าหมูก็แล้วกัน ที่นั่นมันสกปรกจริงๆ ท่านหงหาพยักหน้าพูดว่า เล้าหมูมันสกปรกจริงๆ แถมยังเหม็นด้วย ดังนั้นผมเลยไม่เคยทำฟาร์มเลี้ยงหมู พูดไปดังนั้น เขาก็คิดได้ขึ้นว่า แล้วพูดอย่างตื่นเต้นว่า ตรงชานเมือง ผมสร้างฟาร์มเลี้ยงหมาไว้ ที่นั่นมีแต่หมาพันธุ์กัดดังๆ พอถึงตอนนั้นก็สามารถสับเข้าให้เละ แล้วก็เอาไปเลี้ยงหมา ไม่เสียแรงและเวลาคิด แถมยังสะอาดถูกหลักอนามัยด้วย เขาน่าจะชอบแน่ๆ ได้ยินดังนั้นซุนโหยวชายก็ตกใจจนฉี่ราดกางเกง เหม็นคุ้งไปทั่ว ถ้ายังมีโอกาสมีชีวิตต่อไปได้ ใครเล่าที่จะยอมไปตาย อยู่อย่างลำบากยังดีกว่าตาย ก็แค่ไปกินนอนกับแม่หมูเองไม่ใช่หรือ ผมยอมแล้ว ดังนั้นคนกลัวตายอย่างเขาก็รีบอ้อนวอนขอร้องว่า ท่านฮาส่งผมไปใช้ชีวิตกับแม่หมูเถอะครับ ท่านหงฮาก็พยักหน้าอย่างพอใจและพูดว่า เอาเขาออกไป จำไว้จะต้องหาเล้าหมูที่สกปรกที่สุด จากนั้นลูกน้องร่างกายกำยำทั้งหลายก็ลากซุนโหยวชายที่หน้าตาบวมเขียวออกไป เหลือเพียงแขกผู้มีเกียรติที่นั่งเหงื่อตกไปตามๆกัน พวกของประธานเผยเห็นดังนั้น ก็น่าแก่งในใจคิดว่าซุนโหยวชายช่างน่าอนาถจริงๆ แต่ว่าจะโทษใครได้ทั้งหมดเป็นเพราะเขาทำตัวเอง ถ้าเขาปฏิบัติต่อเซี่ยวฉางควรดีสักหน่อยจะมีจุดจบเช่นนี้หรือ ตอนที่ซุนโหยวชายถูกจัดไปเที่ยวโปรแกรมหรูในเล้าหมูแล้วนั้น ท่านหงฮาก็พูดกับเซี่ยวฉางควรอย่างเคารพว่า คุณเซี่ยวครับ บนพื้นถูกคนเมื่อคู่นี้ฉี่ราดใส่ไปแล้ว เพื่อที่จะไม่เป็นอุปสรรคต่ออารมณ์สุนทรีของคุณและคนอื่นๆ ขอเชิญย้ายไปที่ห้องเพชรของเทียนเสี่ยงฟู่เถอะครับ ค่าใช้จ่ายในวันนี้ทั้งหมด เทียนเสี่ยงฟู่จะรับผิดชอบเองทั้งหมด พอคำนี้หลุดไป พวกของประธานเผยก็อึ้งทันที อะไรนะ ตนเองไม่ได้ฟังผิดไปใช่ไหม ราชาใต้ดินของจินหลิงมาเคารพให้เกียรติต่อเซี่ยวฉางควร ก็นับว่าไม่ธรรมดาแล้ว แต่ตอนนี้เพื่อที่จะเอาใจเขา ถึงขนาดยอมเปิดห้องเพชรที่หรูหราระดับสูงที่สุดในเทียนเซี่ยงฟู่ให้เขางั้นเหรอ ในเมืองจินหลิงทั้งหมด คนที่สามารถจองห้องเพชรของเทียนเซี่ยงฟู่ได้ นับคนได้เลย แต่ตอนนี้ท่านหงหาเอ่ยปากประจบเซี่ยวฉางควรเลย ไม่รอให้เขาเอ่ยปากขอ ก็บอกว่าจะเปิดห้องให้เลยอย่างนั้นหรือ แถมยังฟรีอีก ถ้าเรื่องนี้แพร่ออกไป ใครจะเชื่อ บทที่ 600 เซี่ยวฉางควรเองก็งง แล้วก็พูดอย่างฉงนใจว่า มันดูไม่เหมาะละมั้งครับ ท่านหงหาก็พูดโดยใบหน้าจริงจังว่า คุณเซี่ยวครับ คุณเป็นพ่อตาของอาจารย์เย่ ไปนั่งในห้องเพชรถือว่าเหมาะที่สุดแล้วล่ะครับ เซี่ยวฉางควรได้ยินเขาพูดดังนั้นก็วางใจ แล้วพูดอย่างเกรงใจว่า ท่านหงหา คุณก็เกรงใจเกินไปแล้วครับ พวกของประธานเผยก็เพิ่งรู้ว่าเซี่ยวฉางควรเป็นบุคคลที่ไม่ธรรมดา ถ้าหากว่าสามารถทำความรู้จักไว้ดีๆต่อไปก็เบาใจขึ้นเยอะ จากนั้นท่านหงหาก็เชิญด้วยตัวเอง พาทุกคนไปยังห้องเพชร พวกของท่านประธานเผยก็ตามเซี่ยวฉางควรไป สีหน้านอบน้อมไม่กล้าวางมาดอะไร เซี่ยวฉางควรก็มองอยู่ตลอด ก็ดีใจจนหุบปากไม่ลง ตนเองจะเชิญคนพวกนี้มากินข้าวแท้ๆ แต่ตอนนี้คนพวกนี้กลับเคารพนอบน้อมตนเองเสียอย่างนั้น ในตอนนี้เซี่ยวฉางควรรู้สึกว่าลูกเขยอย่างเย่เฉินคนนี้ช่างให้หน้าตนเองเสียจริงๆ ตอนที่เซี่ยวฉางควรกำลังถูกท่านหงหาเชิญไป ระหว่างทางเดินไปยังห้องเพชร สองพ่อลูกหลิวกวางและบอดี้การ์ดตระกูลอู่ทั้งห้าที่มีจางจื้อโจวนำมา ก็มาถึงยังประตูของเทียนเซียงฟู่ ใบหน้าของหลิวกวางเต็มไปด้วยรังสีอาฆาต ช่วงนี้หน้าผากของหลิวหมิงลูกชายเขามีแต่คำว่าตกอับติดอยู่เหมือนคนตายทั้งเป็น ก่อนหน้านี้เนื่องจากเขาไม่กล้าจะมาหาเรื่องเย่เฉินและท่านหงฮา ไม่กล้ามาแก้แค้นให้ลูกชาย และลูกชายเขาก็ต้องทนทุกข์ระทม ทุกอาทิตย์จะต้องมาที่เทียนเซียงฟู่ มารายงานตัวกับท่านหงฮา ให้ท่านหงฮาตรวจเช็คตัวหนังสือที่สลักไว้บนหน้าผาก สำหรับลูกชายของเขาแล้วมันเป็นการดูถูกเหยียดหยามอย่างมาก แต่ว่าคืนนี้เขาจะให้ท่านหงฮาชดใช้ด้วยเลือด ที่ครั้งนี้พาลูกชายมาด้วย พอดีว่าคืนนี้เป็นวันครบรอบที่ลูกชายจะต้องมารายงานตัวเขา เตรียมการให้ลูกชายอาศัยโอกาสที่มารายงานตัว แล้วไปสืบดูสถานการณ์ของท่านหงฮาและเทียนเซียงฟู่ เช่น ท่านหงฮาอยู่ห้องไหน มีบอดี้การ์ดกี่คน ถ้าหากว่ายังไม่รู้สถานการณ์แล้วบุกเข้าไป อาจทำให้ท่านหงฮาไว้ตัวทันแล้วหนีไปได้ ดังนั้นเขาก็ยืนพูดกับหลิวหมิงว่า ลูกพ่อ เดี๋ยวพอแกเข้าไปรายงานตัวกับหงฮา ก่อนหน้านี้ทำอย่างไร วันนี้ก็ทำอย่างนั้น แต่ว่าแกต้องสังเกตดูว่าท่านหงฮาอยู่จุดไหนในเทียนเซียงฟู มีลูกน้องกี่คนกันแน่ รวบรวมข้อมูลพื้นฐานเขาให้ชัด แล้วกลับมาบอกพ่อ เข้าใจแล้วใช่ไหม หลิวหมิงก็กัดฟันพยักหน้าแล้วพูดอย่างโกรธแค้นว่า ผมรู้แล้วครับพ่อ วางใจเถอะ ผมจะสืบให้ดี หลิวกวางก็ตบไหล่ของเขาอย่างภูมิใจ แล้วตั้งใจพูดว่า ลูกชายคนดีของพ่อ คืนนี้พ่อจะแก้แค้นให้แกเอง ให้หงหามันเอาชีวิตชดใช้ หลิวหมิงก็รีบถามว่า พ่อครับ นอกจากหงหาแล้ว คนที่เหยียดหยามผมยังมีไอเย่เฉินอีกคน มันก็ต้องตายเหมือนกัน แกวางใจเถอะ หลิวกวางตั้งใจพูดว่า คืนนี้พ่อฆ่าไอ้ท่านหงหาแล้ว พ่อก็ต้องเป็นราชาใต้ดินคนใหม่ของจินหลิง พอถึงตอนนั้นพวกเราจะร่วมมือกับตระกูลอู แล้วกำจัดไอ้เย่เฉินนั้นทิ้งไปเสีย ให้มันไปอยู่เป็นเพื่อนกับไอ้หงหาในปรโลก หลิวหมิงก็ใจชื้นอย่างมาก นึกกลับไป คิดตอนที่ตนเองถูกดูถูกเหยียดหยาม น้ำตาของเขาก็ไหลออกมา ทันใดนั้นเขาก็เอามือมาคำแผลเป็นที่ถูกท่านหงหาสลักไว้ ร้องไห้พูดว่า พ่อครับ ตัวหนังสือบนหน้าผากผมยังลบได้ไหม หลิวกวางพูดเสียงต่ำแบบโกรธๆว่า วางใจเถอะลูก รอข้าไอ้สารเลวสองคนนั้นก่อน เดี๋ยวพ่อพาแกไปทำศัลยกรรมที่เกาหลี จะเอารอยแผลเป็นนี้ออกไปให้ได้
เพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน คอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้จากเรื่องนี้ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ